ห้าร้อยชาติ พันธนะโมกขชาดก ในพุทธกาลสมัยนั้นยังมีสตรีที่มีคุณยิ่งต่อการกำเนิดเป็นพุทธะอันแปลว่ารู้สิริมหามายา ปชาบดี ยโสธรา พิมพา หรือวิสาขา ล้วนเป็นที่บูชานับเนื่องมากว่า สองพันห้าร้อย ปี แต่ยังมีอีกสตรีหนึ่งที่ชาวพุทธเราเชื่อกันว่าแม้วันนี้นางยังตกนรกหมกไหม้อยู่ หญิงนางนี้ก่อบาปมหันต์ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จินยจมานวิกานางนี้เคยบังอาจกล่าวอ้างยกความสัมพันธ์เป็นเท็จใส่ร้ายพระพุทธองค์ต่อหน้าพุทธบริษัท แล้วณเวลานั้นจินยจมานวิกาก็ลงโลกันตกนรกด้วยพระแม่ธรณีสูบหายไปจากโลกมนุษย์เหลือไว้แต่มหันตบาปที่ก่อไว้เป็นข้อปรารภเตือนสติสืบมาแต่นั้น
โอ้ย โอ้ย ร้อน ร้อนเหลือเกินอ่ะ โอ้ย โอ้ย ร้อน ร้อนมากเลยอ่ะ
ดังในพระธรรมเทศนาครั้งหนึ่งณพระเชตวันมหาวิหารกลางสังฆมณฑลคราวนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภนางบาปผู้นี้เป็นข้อธรรมขึ้นด้วยพันธนะโมกขชาดกดังนี้ อดีตการอันไกลออกไป ยังมีอัครมเหสีผู้สมบูรณ์พร้อมในอิทธิลักษณ์ชวนหลงไหลบำรุงบำเรอสุขแก่พระเจ้ากาสีอยู่ในพาราณสีนครหลวง
หญิงสวยอย่างเรา แม้แต่พระเจ้ากาสีก็ยังหลงไหล <laughs> แล้วมีหรือชายหนุ่มอื่นใดจะไม่ต้องการ
เมื่อถึงคราวสวามีผู้เฒ่าจะต้องออกทัพไปปราบกบฏยังปัจจันตคามห่างไกล ก็ถูกนางนั้นบังคับมิให้ข้องแวะสตรีอื่น
แม้ พี่จะมีใจให้กับหญิงอื่นได้อย่างไรกัน ในเมื่อพี่มีอัครมเหสีที่สวยงามอย่างเจ้าอยู่แล้ว รอพี่อยู่ที่วังเถิดน้องหญิง อย่าวุ่นวายใจไปเลย พี่นี้รักเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น
อัครมเหสีขอให้พระเจ้ากาสีพระสวามีบอกกล่าวรายงานทุกสุขมาเป็นระยะมิให้ขาด
เสด็จพี่ต้องส่งทหารนำสารส่งข่าวมาทุกระยะหนึ่งโยชน์นะเพคะ หม่อมฉันจึงจะคลายคิดถึงพระองค์ได้บ้าง
จ้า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 พี่จะส่งม้าเร็วกลับมาทั้งขาไปและขากลับทุกๆโยชน์ตามที่น้องต้องการเลยละจ้า
ครั้นได้เวลาเมื่อโยธาทัพรอพร้อมอยู่นอกกำแพงพระนครและทรงฝากราชกิจต่างๆให้ปุโรหิตหนุ่มดูแลต่างพระเนตรพระกรรณแล้ว พระเจ้ากรุงพาราณสีก็อำลามเหสีไปศึกด้วยความอาลัย
รักษาพระวรกายด้วยนะเพคะ น้องจะรอเสด็จพี่กลับมา <laughs> ไปให้นานๆเลยนะ คราวนี้ก็จะถึงเวลาที่เราจะมีความสุขอย่างเต็มที่สักที
ปุโรหิตหนุ่มผู้สำเร็จราชการเป็นบัณฑิตรักษาทานศีลภาวนาอยู่เนืองนิดรู้จิตสตรีเช่นมเหสีด้วยญาณสัมผัสก็ปลีกตัวออกห่างมิข้องแวะข้องราชการด้วย
ใจหญิงนี่ยากแท้จะหยั่งถึง ทางที่ดีเราควรอยู่ห่างจากอัครมเหสีไว้เป็นดี
สองราตรีผ่านไปพระราชาเดินทัพได้ครบทางไกลหนึ่งโยชน์ก็ส่งม้าเร็วนำข่าวมาส่งแก่มเหสีตามนัดหมาย
อิจฉาพระเจ้ากาสีจริงๆที่อัครมเหสีที่ทั้งสวยและสาวอย่างนั้นดีใจจริงๆที่ครั้งนี้เราจะได้มีโอกาสทอดพระเนตรพระนางไกลๆอย่างนี้
เมื่อถึงวังทหารผู้นำสารก็รีบเข้าเฝ้าอัครมเหสี
ทุกสุขของมหาราชตัดให้กระหม่อมถวายให้ถึงพระหัตถ์มเหสี ขอถวายสารนี้พะยะค่ะ
ดีแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ตามเราละกัน เราอ่ะไม่สะดวกที่จะรับสารที่นี่ มาสิจ๊ะ เข้ามายังห้องข้างในโน้นเถอะ
โอ้นี่เราจะมีวาสนาถึงเพียงนี้เชียวหรือเนี่ยไม่ไปก็โง่แล้ว
ความจริงก็คือการให้ทหารกลับมาส่งข่าวเป็นเพียงแผนการความต้องการล่วงละเมิดข้อกาเมของอัครมเหสีนั่นเอง
คลังกรมกองของเจ้าไปได้แล้วล่ะ เจ้าหมดหน้าที่แล้ว และหากไม่อยากตาย ก็จงหุบปากให้เงียบไว้
ผู้หญิงอะไรได้แล้วก็ไล่กลับช่างน่ากลัวจริงๆ
ในทุกๆโยชน์ที่ทัพกษัตริย์เดินทางไปก็จะมีผู้ชายล่ำสันมาเป็นเหยื่อแก่พระมเหสีหนึ่งคน
กลับไปได้แล้วล่ะ แล้วอย่าปากโป้งล่ะ ไม่งั้นน่ะหัวเจ้าไม่ได้วางอยู่บนบ่าเหมือนเดิมแน่ๆ <laughs> มีความสุขจังเลยอ่ะผ่านมาตั้งสามสิบสองคนแล้วสินะ เนี่ยถ้าพระเจ้ากาสีไปนานๆแบบเนี้ยก็ดีสินะ ช่วยไม่ได้ผู้หญิงสาวสวยอย่างเราอ่ะให้มีความสุขอยู่แค่ผู้ชายแก่ๆได้ยังไงกัน
พระเจ้ากรุงพาราณสีเมื่อทรงปราบกบฏได้ชัยชนะแล้วก็เสด็จกลับพระนคร และในระหว่างทางกลับทัพนั้นพระองค์ก็ทรงส่งทหารไปส่งสารให้อัครมเหสีดังเดิมเหมือนตอนขาไป
ทหารสื่อสารเจ้าจงนำความรักของเราในขากลับหนึ่งโยชน์แรกไปส่งแก่ยอดดวงใจของเราด้วย อย่าช้าล่ะเดี๋ยวนางจะคิดถึงเราจนขาดใจเสียก่อน
เมื่อราชสารแสดงความรักมาถึงพระมเหสีผู้มักมากกามคุณก็เริ่มนับระยะทางกลับเช่นเดียวกับที่กระทำไปแล้ว
รีบเข้ามาเร็วเข้าหากขัดขืนข้าจะทูลเท็จว่าเจ้าเนี่ยปลุกปล้ำทำร้ายร่างกายเรา
โอ้ ถึงตายเชียวนะพะยะค่ะ
อีกสามสิบสองคนอันเป็นระยะทางโยชน์สุดท้ายผ่านไป ข่าวการกลับมาของพระราชาก็แพร่ออกไป
หมดกันผู้ชายคนที่หกสิบสี่เป็นคนสุดท้ายของเราแล้วหรือเนี่ยเฮ้ยแย่จริงๆเนี่ยจะหมดเวลาแห่งความสุขของเราแล้วหรอ เมื่อไหร่กันนะ ที่พระเจ้ากาสีจะออกไปทำศึกสงครามอีก
ในวันที่ต้องตกแต่งปราสาทเป็นพระราชนิเวศรอรับเสด็จนั้นปุโรหิตหนุ่มต้องเข้าไปตรวจตราความเรียบร้อย
ปุโรหิตเข้ามารับใช้เราสักเรื่องหนึ่งเถอะมาสิเข้ามาข้างในนี้หน่อย อือหือทหารทั้งหกสิบสี่นาย จะหารูปงามล่ำสันสู้ท่านสักคนไม่ได้ รีบเข้ามาเถอะก่อนที่พระสวามีของเราจะมาถึง
หยุดก่อนพระเทวี หม่อมฉันไม่อาจทำตามพระประสงค์ของพระเทวีได้หรอก ทหารทั้งหกสิบสี่นายนั้นอาจจะกลัวพระนาง แต่พวกเขาช่างไม่กลัวอกุศลกรรมเลย
เจ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าเจ้าไม่กลัวเราอย่างนั้นหรอถ้าอย่างนั้นก็ลองดู หากเจ้าไม่ทำตามประสงค์ของเรา เราก็จะให้พระเจ้ากาสีตัดหัวเจ้าเสีย
กระหม่อมไม่ยอมทำผิดแม้ว่าจะถูกตัดหัวก็เพียงชาติเดียวดีกว่าก่อกรรมแล้วถูกตัดหัวชดใช้ไปพันชาติ
เจ้าปุโรหิตโง่บังอาจมาปฏิเสธหญิงงามอย่างเรา ดีละ แล้วเจ้าจะรู้พิษสงของเราบ้าง
อัครมเหสีโกรธมากเมื่อถูกขัดใจพระนางกรีดร้องแล้วโผเข้าฝากรอยเล็บไว้บนร่างกายปุโรหิตคนดีก่อนปล่อยให้กลับไป และเมื่อพระเจ้ากาสีกลับมายังพระที่บรรทมความเท็จเพชรทูลก็พรั่งพรูออกมาพร้อมน้ำตาของนางผู้งดงาม
เสด็จพี่กลับมาก็ดีแล้วเพคะ เจ้าปุโรหิตนั่นน่ะมันทำร้ายน้องมันย่ำยีน้องอ่ะ <laughs>
บังอาจมากเจ้าปุโรหิตตัวดีข้าอุตส่าห์ไว้ใจมันบังอาจมาทำลายดวงใจของข้าเพียงนี้เชียวหรือ ทหารนำตัวมันมาเดี๋ยวนี้ข้าจะตัดหัวมันเอง
ดังกล่าวไว้ปุโรหิตหนุ่มนั้นเป็นบัณฑิตตระกูลพราหมณ์โสธิยะอันซื่อสัตย์คู่พระราชวงศ์เมื่อยกข้อนี้ขึ้นถวายพระสติความคับขันถึงชีวิตก็บรรเทาลง
ในเมื่อเจ้าเป็นผู้อยู่ในศีลธรรมหากเจ้าไม่ได้เป็นผู้ผิดฉะนั้นเจ้าจงกล่าวมาว่าอัครมเหสีของเราผิดอย่างไร
ข้าพระองค์เพราะไม่อาจตามพระทัยนางผู้ประพฤติกรรมเป็นนิจได้จึงต้องมัวหมองดังนี้ขอสมมุติเทพโปรดสอบถามความจริงต่อทหารสื่อสารทั้งหกสิบสี่คนที่ส่งมาหาพระมเหสีเถิด
แล้วการไต่สวนดำเนินขึ้น เมื่อจบสิ้นปากคำของชายฉกรรจ์ทั้งหกสิบสี่คนที่ยอมสารภาพตรงกัน พระมเหสีผู้ร้อนแรงก็มิอาจปฏิเสธได้ โทษนางนั้นถึงขั้นประหารชีวิต
ขอทรงโปรดอภัยโทษให้แก่พระนางเป็นกุศลแก่ข้าพระองค์เถิดพระเจ้าข้าเพราะสตรีมีสภาวธรรมให้กำเนิดบุตรย่อมไม่อิ่มเมถุนเป็นธรรมดา
ปุโรหิตบัณฑิตแห่งเราไม่เอาโทษประหารแก่นางผู้นี้ก็จริง แต่จะงดโทษทั้งหมดเหมือนอภัยโทษแก่เจ้าทั้งหกสิบสี่คนนั้นคงมิได้
พระมเหสีในรัชกาลนั้นถูกปลดพระยศเป็นสามัญส่วนทหารทั้งปวงได้คืนกรมกองกินเบี้ยหวัดต่อไป สำหรับปุโรหิตบัณฑิตหนุ่มนั้นเบื่อหน่ายต่อชีวิตฆราวาสจึงออกบวชถือเพศบรรพชิตอำลาราชสำนักพาราณสีมุ่งสู่ป่าหิมวัน
ขอจงสำเร็จในญาณสู่พรหมโลกเถิดท่านบัณฑิต
ในพระชาตินั้นบัณฑิตโพธิสัตว์บำเพ็ญเพียรสั่งสมพระบารมีเพื่อการตรัสรู้ในอนาคตการอยู่ในสัปปายะสถานอันสงบ จนถึงได้ญาณสมาบัติถึงกาละแล้วก็สู่พรหมโลกดังปวารณา ถึงพระพุทธกาลสมัยทรงประชุมชาดกว่าพระมเหสีกำเนิดเป็นนางจินจมานวิกา พระเจ้าพาราณสีกำเนิดเป็นพระอานนท์ปุโรหิตเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า